ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์มีพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามี และพระอรหันต์ด้วยเสียงเกล้า สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์หมวดที่หก ใน หน้าที่สามร้อยสามสิบห้านะครับ ให้กับกัลยาณมิตรได้สดับรับฟังเพื่อสั่งสมเป็นสุตตะ เป็นแนวทางในการ พ้นทุกข์นะครับ วันนี้จะอ่านเรื่องปัจจุปาทานขันธ์ไม่อาจจะเกิดเมื่อรู้เท่าทันเวทนา ในปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งจักษุตามความเป็นจริง จักษุคือตานะครับ ภาษาบาลี แปลเป็นไทยก็คือตา ซึ่งจักษุตามความเป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็น ซึ่งรูปทั้งหลายตามเป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งจักขุ วิญญาณ จักขุวิญญาณก็คือความ รู้ทาง ความรู้แจ้งทางตานะครับ ตามที่เป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งจักษุสัมผัสตาม ที่เป็นจริงเมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามความเป็นจริงแล้วเขาย่อมไม่กำหนดในจักษุไม่กำหนดในรูปทั้งหลายไม่กำหนัด ไม่กำหนัดนะครับไม่ใช่กำหนด เขาย่อมไม่กำหนัดในจักษุไม่กำหนัดในรูปทั้งหลายไม่กำหนัดในจักขุวิญญาณไม่กำหนัดในจักขุสัมผัส และไม่กำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุ สัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามเมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้ว ไม่ติดพันแล้วไม่ลุ่มหลงแล้วตามเห็นอาทินวะ โทษของสิ่งเหล่านั้นอยู่เนืองๆปัจจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป ปัจจุปาทานขันธ์ก็คือการยึดมั่นในขันธ์ห้านะครับ ปัญจุ ย่อมาจากปัญจอุปาทาน เนี่ย คือเป็นภาษาบาลีมัน มันมันมันเขาเรียกว่ามัน ผสมวิพัฒน์กันนะครับ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายก็คือขันธ์ห้าย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไปและตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินเป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆอันเขาย่อมละเสียได้ความกระวนกระวาย แม้ทางกายความอันเขาย่อมละเสียได้ความกระวนกระวายแม้ทางจิตอันเขาย่อมละเสียได้ความแผดเผาแม้ทางกายอันเขาย่อมละเสียได้ความแผดเผาแม้ทางจิตอันเขาย่อมละเสียได้ความเร่าร้อนแม้ทางกายอันเขาย่อมละเสียได้ความเร่าร้อนแม้ทางจิตอันเขาย่อมละเสียได้บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความสุขอันเป็นไปทางกายด้วยซึ่งความสุขอันเป็นไปในทางจิตด้วยเมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้วทิฏฐิของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ คือเห็นชอบตามความเป็นจริงนะครับสัมมาทิฏฐิความดำริของเขาย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ ความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติ สติของเขาย่อมเป็น สัมมาสติสมาธิของเขาย่อมเป็นสัมมาสมาธิส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาย่อมเป็นธรรมบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิมนั่นเทียว ด้วยอาการอย่างนี้แลอัฏฐังคิกมรรคอันเป็นอริยะของเขานั้นย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญเมื่อเขาทำอัฏฐังคิกมรรคอันเป็นอริยะให้เจริญด้วยอาการอย่างนี้อยู่สติปัฏฐานทั้งหลายแม้ทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญสัมมัปปธานทั้งหลายแม้ทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญอิทธิบาททั้งหลายแม้ทั้งสี่ย่อม ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญอินทรีย์ทั้งหลายแม้ทั้งห้า ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญพละทั้งหลายแม้ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญโพชฌงค์ทั้งหลาย แม้ทั้งเจ็ดย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาของเขานั้นย่อมเป็นธรรม เคียงคู่กันไปบุคคลนั้นย่อมกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งคำตอบพึงมีว่าปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายกล่าวคืออุปาทานขันธ์คือรูปอุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญาอุปาทานขันธ์คือสังขารอุปาทานขันธ์คือวิญญาณธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญายิ่ง ปัญจุปาทานขันธ์ก็คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมเหล่าใด ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่งคำตอบพึงมีว่าอวิชชาด้วยภวตัณหาด้วย ภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็นนะครับ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล ชื่อว่าเป็นธรรมอันพึงละด้วยปัญญาอันยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งคำตอบพึงมีว่าสมถะด้วยวิปัสสนาด้วยธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันพึงทำให้เจริญด้วยปัญญายิ่ง คือพระพุทธองค์จะเน้นในเรื่องของ ธรรมที่ ทำให้ ให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งนะครับก็คือการ กำหนดรู้ด้วยปัญจขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ด้วยปัญญาว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยครับไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมอันต่อมาก็คืออวิชชา เกี่ยวกับภวตัณหาอวิชชาคือความไม่รู้ ภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็นทั้งหลายเหล่านี้ พึงรู้ด้วยปัญญาว่า อวิชชาควรทำให้แจ้งนะครับภวตัณหาก็คือควรละมันเนี่ย แล้วสมถะวิปัสสนาเนี่ยสมถะวิปัสสนาควรเจริญนะครับควรเจริญหมายถึงว่าควรทำให้มันแจ้งสมถะก็คืออย่างเช่นเราภาวนาพุทโธพุทโธเป็นสมถะใช่ไหมครับพอจิตใจมีสมถะแล้วเนี่ยแล้วก็ จิตนิ่งแล้วก็พิจารณาวิปัสสนาก็คือพิจารณาปัญจุปาทานขันธ์ขันธ์ห้าว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับนี่พระพุทธองค์ให้เจริญอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญายิ่งคำตอบพึงมีว่าวิชาด้วยวิมุตติด้วยธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลทำพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนะครับในกรณีเกี่ยวกับโสตฆานะชิวหากายมโนและสหธรรมแห่งอายตนะมี มีโสตะเป็นต้นก็มีเนื้อหา เนื้อความเหมือนกับกล่าวแล้วในกรณีแห่งจักษุและสหคตธรรมทั้งจักษุดังที่กล่าวข้างต้นนี้ทุกประการพึงขยายเอาเองให้เต็มตามนั้น ก็คือพระพุทธองค์ก็จะ กล่าว โสตคานะชิวหากายมโนก็กล่าวเช่นเดียวกันนะครับผู้ เรียบเรียงจึง บอกว่า ให้ พึงเข้าใจพึงขยายเอาเองก็คือถ้าไม่ขยายเนี่ยมันก็จะยื่นเยอะยาวนานเกินไปนะครับ อันนี้คือธรรมที่พระพุทธองค์ให้เจริญนะครับคือสมถวิปัสสนาวิชาให้รู้แจ้งวิมุตติควรทำให้แจ้งนะครับ ควรทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั่นเอง วันนี้ก็ได้มาอ่านปฏิจจสมุปบาทประมาณเท่านี้นะครับเรื่องของปัญจุปาทานขันธ์ไม่อาจจะเกิดเมื่อรู้เท่าทันเวทนาในปฏิจจสมุปบาทนะครับ ต่อไปเราก็จะมาภาวนาร่วมกันนะครับแล้วเราก็จะแผ่เมตตาร่วมกันด้วยนะครับสาธุพันเตข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐบัดนี้ผู้ข้าก็ภาวนาพุทธา นุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตัวแห่งผู้ข้าบัดนี้แต่ดีลีแด่เถิด <coughs> ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เราก็จะมาแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนา ได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเท่านี้แล้ว เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต่ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงผู้ไม่เวรต่อกันและกัน จงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง ผลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ สาธุอนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุอนุโมทนามิ